วันที่ 5 มกราคม 2569 รัฐบาลกอทูเล ออกแถลงการณ์ประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการจากรัฐเมียนมา พร้อมสถาปนาสาธารณรัฐกอทูเล เป็นรัฐเอกราชใหม่ โดยระบุว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นสิทธิอันชอบธรรมของชนชาวกะเหรี่ยง ภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศและสิทธิมนุษยชนสากล โดยประกาศ ณ ฐานที่มั่นแห่งหนึ่ง ชายแดนไทย เมียนมา ตรงข้าม ตำบลหนองหลวง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก นี่คือประกาศสถาปนาและการสถาปนาสาธารณรัฐกอทูเล ณ วันที่ 5 มกราคม 2026 พวกเราประชาชนและรัฐบาลแห่งกอทูเล ยึดมั่นในบรรพบุรุษของเรา และยึดถือหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน อันได้แก่ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง และสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม อันประกาศและยอมรับอย่างกว้างขวางจากสหประชาชาติ และสถาบันระหว่างประเทศอื่นๆ สาธารณรัฐกอทูเล ประชาชนแห่งสาธารณรัฐกอทูเลต้องดำเนินการสร้างสังคมที่ยั่งยืน เนื่องจากพวกเราถูกกดขี่มาอย่างยาวนาน และถูกปฏิบัติในทุกด้านของชีวิต และถูกบังคับให้อยู่ภายใต้การปกครองที่ไม่เป็นธรรมเป็นเวลากว่า 77 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 1949 หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยใช้กองกำลังทางทหารเข้ายึดครอง และยึดมั่นในความเหนือกว่าทางชาติพันธุ์ ระบบการปกครองของสาธารณรัฐกอทูเล จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของประชาธิปไตย และระบบเศรษฐกิจจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจสังคม และระบบการปกครอง สาธารณรัฐกอทูเลจะยอมรับอนุสัญญาและกฎหมายระหว่างประเทศที่ส่งเสริมสันติภาพระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างรัฐ เราเรียกร้องให้รัฐทั่วโลกให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนแก่ประชาชนและรัฐใหม่แห่งสาธารณรัฐกอทูเล นักวิเคราะห์ด้านการเมืองระหว่างประเทศมองว่า การประกาศเอกราชของกอทูเลเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนทางการเมือง และความขัดแย้งภายในเมียนมา ซึ่งยังคงส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยประเด็นสำคัญที่นานาชาติจับตาคือ การตอบสนองของรัฐบาลเมียนมา รวมถึงท่าทีของประเทศเพื่อนบ้าน และองค์กรระหว่างประเทศต่อการรับรองรัฐเอกราชใหม่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งนี้ การประกาศดังกล่าวอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค และอาจส่งผลต่อทิศทางความขัดแย้งชาติพันธุ์ในเมียนมาในระยะยาว ประกาศอิสรภาพและการสถาปนาสาธารณรัฐกอทูเล รัฐบาลสาธารณรัฐกอทูเล ปัจจัยอะไรแอบแฝง ใครอยู่เบื้องหลังการประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐกอทูเลหรือไม่ สถาปนิกผู้ทำแผนการนี้ คือ พลเอกเนด้า โบเมีย บุตรชายของนายพลโบเมีย ตำนานผู้นำกะเหรี่ยง เดิมทีเนด้า เมีย เป็นผู้บัญชาการระดับสูงในองค์กรป้องกันชาติกะเหรี่ยง แต่ถูกปลดโดยสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นองค์กรหลักในปี 2022 หลังจากเกิดเหตุการณ์อื้อฉาวเกี่ยวกับการประหารชีวิตบุคคล 25 รายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับให้ทหารเมียนมา หลังถูกปลด เขาได้ก่อตั้งกองทัพกอทูเล และในวันที่ 5 มกราคม 2026 เขาได้ประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐกอทูเลอย่างเป็นทางการ ณ ฐานที่มั่นใกล้ชายแดนไทย เมียนมา พร้อมสถาปนาตนเองเป็นประธานาธิบดี ทำไมต้องเกิดขึ้นตอนนี้ ความผิดหวังในระบบสหพันธรัฐ KNU สายหลักพยายามผลักดันระบบสหพันธรัฐประชาธิปไตย Federal Democracy ร่วมกับเมียนมามาโดยตลอด แต่กลุ่มของเนด้าเมียมองว่านั่นเป็นความฝันที่ล้มเหลว และทางเดียวที่ชาวกะเหรี่ยงจะอยู่รอดได้ คือต้องเป็นรัฐเอกราชอธิปไตยเท่านั้น การล่มสลายของรัฐบาลทหารเมียนมา คำประกาศระบุว่ากองทัพเมียนมาสูญเสียการควบคุมประเทศไปแล้ว จึงเกิดสุญญากาศทางอำนาจที่ชาวกะเหรี่ยงต้องเข้าเติมเต็มเพื่อปกป้องดินแดนบรรพบุรุษ ความเป็นเอกภาพ vs การแตกแยก น่าจะเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อสร้างพื้นที่ข่าวเพื่อดึงอำนาจต่อรองมาจาก KNU ในขณะที่ผู้สนับสนุนมองว่าเป็นการกลับไปสู่หลักการ 4 ข้อของกะเหรี่ยง คือไม่ยอมจำนน รับรองรัฐกะเหรี่ยง ไม่วางอาวุธ และกำหนดชะตาชีวิตตนเอง เอาล่ะ คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ